ถ้าลูกค้าที่เคยไปซื้อที่ป้ายแดงนะคะ บอกเลยว่าคันนี้มีราคาอยู่ที่ประมาณล้านหกล้านเจ็ด สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับ MICKY THE BEST นะคะ มีรถที่ดีเยี่ยมที่สุดย่านมินบุรีนะคะ วันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ รถที่มิกกี้จะมาแนะนำนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Isuzu Mu-x นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน หรือตัว สามจุดศูนย์ นะคะ vgs นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว โฟร์ wheel drive ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่ารถ SUV อเนกประสงค์คันนี้มีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์หรือที่เรียกว่าตัวไฟลูกแก้วนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะจะเป็นไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีหลอดไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ โอเค มาในส่วนของกระจังหน้าหน้ารถนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Isuzu นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะได้สีขาวนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสียอดนิยม เป็นสีที่แพงที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ล้อกันบ้าง ตัวนี้นะคะเป็นล้ออลลอยล้อแท้นะคะล้อเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้ยางใหม่ดอกเต็มแน่นๆเลยทีเดียวนะคะ มาในส่วนของตรงนี้นะคะจะเป็นอ่า กระจกมองข้างนะคะ สามารถเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งโครเมียมเช่นเดียวกัน มือเปิดค่ะ ตัวมือเปิดนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งโครเมียมนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เดี๋ยวมิกกี้พามาชมภายในรถนะคะ ว่าตัว SUV รถอเนกประสงค์คันนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ โอ้โห เปิดมาแล้วบอกเลยว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรักษารถคันนี้ได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ตัวนี้นะคะภายในจะเป็นสีทูโทนนะคะ เป็นดำตัดครีมแล้วก็มีลายไม้นิดๆนะคะ มาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก เสียงขึ้นลงนะคะ หรือสามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ระบบไมค์นะคะ หน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ อ่า โอเค สวยงามนะคะ ใน รูปลักษณ์นะคะ ไลฟ์สไตล์นะคะของ Isuzu นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นค่ะ ตัวนี้อยากนำเหนอมากเลยนะคะ <laughs> ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เป็นเอ่อ ซี ดี ดี วี ดี นะคะ สามารถเล่นได้นะคะ และตัวนี้นะคะก็จะมีระบบนำทางในตัวด้วย หรือที่เรียกว่าตัว Navigator นะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น แอร์ ออโต้นะคะ ด้านกลางนะคะจะมีช่องเก็บ แก้วนะคะให้สองจุดนะคะ แล้วก็ ตรงเก๊ะกลางนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะสามารถนะคะเก็บสัมภาระนะคะได้นะคะอ้อลืมแนะนำอีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะคะ เห็นกลมๆตรงนี้เอ๊ะคืออะไรตัวนี้เป็นตัวปรับตัวโฟนะคะโอเค ด้านหน้านะคะจะมีแอร์แบ็กให้ลูกค้านะคะสองลูกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟไฟบนรถนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถนะคะ เก็บพวกแว่นอะไรได้นะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะได้เป็นตัวเบาะนะคะ ปรับไฟฟ้าอ่ะปรับละลง เออ แล้วก็ปรับขึ้นนะคะ ปรับเอนอ่าได้หมดนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเบาะแถวสองกันบ้างนะคะ โอ้โห ตัวนี้นะคะ ด้านหลังนี้ก็คือเป็นเบาะแถวสองนะคะ มีความกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่ต้องบอกก่อนเลยว่า Mu-X เนี่ยคือห้องโดยสารเขาจะกว้างที่สุดและในตระกูลบรรดารถ SUV นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะได้จอ ได้จอกลางด้วย อ่า จะมีจอกลางนะคะ จอกลางจะสามารถนะคะ เชื่อมต่อนะคะ จากข้างหน้าแล้วก็มาตัวจอกลางนี้ได้เลยเห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดอะไรให้นะ แต่คืออันนี้ใช้ได้นะคะ สามารถดูจอนี้ได้ด้วยอ่ะ ในส่วนของช่องแอร์นะคะ ด้านหน้ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงเบาะแถวสองจะมี สอง จุดนะคะ แล้วก็มาในส่วนของแถวสามก็จะมีให้อีก สอง จุด รวมแล้วทั้งหมดช่องแอร์จะมีทั้งหมด แปด จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของรถคันนี้นะคะว่ารถคันนี้จะกว้างแค่ไหน แต่บอกเลยว่ากว้างแน่ๆ แล้วก็กว้างแบบสะใจจุใจกันเลยทีเดียว ขอแนะนำก่อนนะคะ ในส่วนของด้านหลังรถคันนี้นะคะ ตัวไฟท้ายเนี่ยจะเป็นตัวไฟอ่าตัวนี้ก็จะเป็นหลอดอ่าตัว แอล อี ดี นะคะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะ Mu-X นะคะ ชุดโครเมียมตัวนี้นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Isuzu เป็นชุดโครเมียมเช่นเดียวกัน เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นรถ SUV ส่วนมากเนี่ยจะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ แล้วก็มีตัวทับทิมตรงนี้นะคะ เวลาเบรกเนี่ยเห็นได้ชัดอ้ออีกอย่างหนึ่งลืมบอกตัวนี้อะไรเอ่ย ตัวนี้ก็คือ เป็นที่ฉีดน้ำนะคะ ลงมาตรงนี้ แล้วก็ปัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มีอะไรอีก อ้าว นี่ไฟทับทิมด้านล่างนะคะ ให้อีกสองจุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรนะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้เลย ตัวนี้เป็นตัวกล้องถอยหลังนะคะ ก็สามารถมันจะแสดงหน้าจอนะคะเอ่อตรงหน้าจอด้านหน้ารถได้เลย เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าเปิดมาด้านหลังของ Mu-X แบบว่ากว้างแบบอลังการมากๆนะคะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเบาะเนี่ยสามารถตั้งใช้งานได้นะคะ แต่อันนี้เราพับให้ลูกค้าได้ดูว่าด้านหลังเนี่ยคือกว้างแค่ไหน จะมีตัววางแก้วหนึ่งจุด ฝั่งนู้นก็มีนะคะ มีตัวเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้นะคะ สามารถเสียบพวกโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็มีตัวไฟมีไฟท้ายแบบนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันกันนะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ ในส่วนของเชื้อเพลิงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ สามารถเติมได้หมดเลย บี เจ็ด ก็เติมได้นะคะ รวมๆแล้วรายละเอียดคันนี้นะ มิกกี้บอกเลยว่ารายละเอียดดี เพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรไม่มีเลยตรงนี้นะคะ การันตีเลย แล้วก็เราขายในราคาพิเศษมากๆ เพราะว่าถ้าลูกค้าที่เคยไปซื้อที่ป้ายแดงนะคะ บอกเลยว่าคันนี้มีราคาอยู่ที่ประมาณล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สามพัน ตัว โฟร์ wheel drive นะคะ เป็นตัวท็อปมี Navigator ด้วยนะคะ ตัวนี้น่าจะแตะล้านเจ็ดนะคะ แต่วันนี้เราไม่ขายในราคานั้นแน่นอนค่ะ วันนี้ลูกค้าเอาไปเลยในราคาครึ่งเดียว ราคาขายวันนี้มิกกี้ขายในราคาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ฟังไม่ผิด ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ และก็สามารถผ่อนได้ยาวนานถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ เพราะฉะนั้นมิกกี้ขอฝากคันนี้ด้วย เป็นรถเข้าใหม่เลย เพิ่งเข้าใหม่มาเลยวันนี้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหานะคะ Mu-X นะ ก็แนะนำนะคะให้มาหามิกกี้นะคะได้ที่ร้าน Best Car Auto นะคะ สาขาร่มเกล้านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ประจำแล้วเนาะ แล้วก็มีรถ SUV ให้ลูกค้าได้เลือกมากมายนะคะสำหรับวันนี้ในคลิปนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ